สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง modkiew chomprai ค่ะทุกคนคะ วันนี้
อยู่ไม่ติดอยู่ไม่ติดแล้วอยู่ไม่ติดแล้ววุ่นวายไปหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ด้วย ด้วยกระแสการแข่งขันค่อนข้างที่จะแบบมาแรงเลยพี่มดก็เลยต้องพามา เช็คอาการอีแดงหน่อย มาตรวจสอบ
ลาฟาเอลอะบอกไม่ได้
<laughs> ลาฟาเอลบอกไปแล้วใน
<laughs>
ในคลิปที่ผ่านมานะคะ คลิปนี้พี่มดพามาดูเจ้าแดงสะอื้นว่าตอนนี้พี่นะเตรียมความพร้อมที่จะลงการแข่งขันครั้งนี้ ไปถึงไหนแล้ว นะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ไปค่ะ โอ้ย
อย่าบอกว่าเอาไปแข่งนะ
ฮะ
อย่าบอกว่าเอาไปแข่งนะ
เอาไปแข่ง
ไปใส่ท่อพักเลย
ไม่ได
เสีย้งดังเกินเจ้าวันไม่ได้เจ้าวันทนไม่ได้
สวัสดีครับพี่มดไปไหนกันเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มดพามาชม
พอยังทัมเมอร์พอแล้ว
อ๋อนี่มีเทอร์โบ
อีแดง
timer ด้วย
มีเทอร์โบ
โอ้ตายแล้วนี่เครื่องอะไรครับเนี่ย
เครื่องพันสาม
นี่ที่จะเอาไปแข่งกันเหรอโอ้โหยังร้อนอยู่เลยเนี่ย
ใช่ อ่าเป็นไงเราวิ่งมา
โอ้โห
เวอร์วัง
ทำไมร้อนนะ จอดตากแดด
อีแดงเขาจะไปแข่งรุ่นในนี่ รุ่นเสียงดี มีไหม
ไม่มีนะ
<laughs> รุ่นเสียงดี
นี่
ไม่ทองคำ เสียงโหสุดยอดเลยวะ
ใช่เหรอ
<laughs>
ยังไง
หนักกว่าเดิมอีกตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
โอ้ตาย
เออ อ่า ให้พี่นะแนะนำหน่อยว่าอีแดงลงรุ่นอะไร
วิ่งมา
แล้วก็ความพร้อมแค่ไหน ตอนนี้ใช้
ตอนนี้นะอ่าความพร้อมเทอร์โบ
อ่า นี่
หัวฉีด
เฮ้ย
เฮ้ยอีล็อก
น้ำมันอี
เฮ้ย
แปดห้า ด้วยป่ะ
อีแปดห้าด้วย
โอ้โห
หัวฉีดหัวฉีดอีแปดห้า
เฮ้ย
โอ้โหตายแล้ว
กองกอง
กล่องกล่องเทอร์โบเลยนะ
กล้อง
ไม่อ่า
กล่องอะไรอะไรเทคๆใช่ไหม
ใช่ใช่เทคนิคกันแหละไอ้ที่พูดมาเนี่ย
เป็นไง
เป็นไงใส่แล้ว
รออยู่
<laughs> โอ้โห
ก็ไม่มีอะไรลง เหมือนเหมือนกลุ่มเราอะไปกันหลายคันเพราะมันเป็นงานเพื่อนกันชื่อเขาบอกอยู่แล้วเพื่อนกัน
อืม อืม
ก็ต้องไปไม่ไปไม่มีเพื่อน
อืม
จะเพื่อนกันก็ต้องไปวิ่ง
ก็ต้องไปวิ่ง
เออ
พี่แดงลงรุ่น อ่ามือใหม่ดาวรุ่งดาวรุ่งมือใหม่
นี่ว่าทำไมเสียง
ใช
แบบน้องลงรุ่น
่
อ๋อต้องดาวรุ่งไง
ดาวรุ่ง
ดาวรุ่งไงดาวรุ่งเกิดเกิด
เกิดแน่นอน
เกิดอุบัติเหตุ
เกิด
เกิดอุบัติเหตุแน่นอน อ้าวเมียเมีย
เกิดเกิดโอ้โห
ดาวรุ่ง
ดาวรุ่ง
เออดาว <laughs> ดาวรุ่งดิดาวรุ่ง อ่ะเรามาขอดูกันดีกว่า ว่ามันยังสภาพคงเดิมไหม
อ่า
คงเครื่องเปิดกระโปรงดูหน่อยไม่ได้เลยพี่หน้าเนี่ย เอ้ย
ไอ้
กระโปรงเมีย
กระจกก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิม
ไม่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 เฮียบอกไว้แล้วว่าแข่งสนามนี้เสร็จค่อยไปเปลี่ยน
เป็นไง โอ้ ได้รับการอนุมัติ
เฮียบอก อ่า
ว้าว
มันก็เหมือนเดิม ได้แบตเตอรี่มือสองมาอีกลูกนึงแค่นั้นเอง
อืม
ไหนอะ
นี่
แล้วทำไมทำไมไม่เอามือหนึ่งอะ
ไม่มีตังค์ซื้อ
<laughs> นึกว่าเป็นคอนเซปต์
หากวินนี่ใหญ่กว่าแบตอีกแล้วเนี่ย
นึกว่าเป็นคอนเซปต์
เป็นคอนเซปต์อยู่อยู่ใกล้ๆร้านนาอูจะเป็นอย่างนี้หมด
อ๋อ
แบต
อ่ะ
แบตเตอร์แบตดี
เครื่อง
ตัวนี้เป็นเครื่องพันสามเดิม
พันสามเดิมๆเลย
เป็นคาบูเดียวหัวฉีดเดียวนะ
อ่า
คือเดิมๆเลยก็เนี่ยที่บอกว่าเดิมๆเนี่ยคือมือใหม่แต่ละคันที่เห็นลงนี่นะโอ้โห
<laughs> เป็นไง
มาพวกนั้นพวกนั้นต้องไปไหนต้อง hardcore เลยไหม
เออไหลนู่น hard นู่น
โอ้ ยเรามาวิ่งกับมือมือใหม่อย่างเงี้ยโอ้
ไม่ได้ดูแค่
ยตายแล้ว
โอ้โหจริงๆยังยังอะไรอ่า นะ
เออ
เออ
ยางสามเจ็ดสามแปดโอ้
เออแยงแยงเท่าไหร่
เออ
สามสอง
แถมไม่มีดอกอีกต่างหาก
อืมเต็ดเต็ดก็ไม่มี
อย่าไปเพ้อเจ้อเขาก็ไม่ได้บังคับให้คุณลงรุ่นไหนคุณเลือกเอง
เออ
ไม่แต่เราไปด้วยใจ
เออ ก็คุณเลือกเองคุณอย่าไปไปว่าใคร
คือคือคิดแล้วไงว่าถ้าเราลงรุ่นเนี้ยเราเกิด
อืม
คือที่พูดไม่ใช่อะไรหรอกจะยุไอ้เพื่อนไปวิ่ง hardcore ไลคอไอ้หมด
เอ้าไม่มีอะไรมันก็แดงมันก็
<laughs> โอเค
step เที่ยวป่ารถตัวเล็กของมันเดิมๆมันก็ไปของมันได้ได้ตลอด
เอ อ ยางก็ยังเป็นยางเท่าเดิม
เท่าเดิมตั้งแต่ซื้อรถมาก็อยู่เท่าเดิม
มีอะไรเอางี้อีแดงมีอะไรที่พิเศษสุดเลย
พิเศษสุดเลยอะ
พิเศษสุดในคันเนี้ย อีแดงเนี่ยพิเศษสุดเลยอะ
ก็
มันมีจวดจวดอยู่
เออ อะไรจวด
อ่า วินจรวด
นี
อ่่า
พี่เขียววินจรวด
แต่ที่เห็นเห็นนะดอกยางมันจะหมดอยู่แล้ว
มันเลยต้องอาศัยวินจรวดไง
ดอกยางหมดเนี่ยดีมันวิ่งไวนะ
แต่คือ
วิ่งลื่นปลื้ดไป
มันอยู่กับที่อะดิ
คือคือสนามนี้ ไม่ใช้วินจรวดเพราะเรามารุ่นดาวรุ่งมือใหม่
มือใหม่ไม่ให้นะ
อ๋อ
ไม่ไม่ให้
อ๋อเขาใช้วินอะไรคะ
วินเนี่ยมอเตอร์เดี่ยว
มอเตอร์เดียวแล้วของพี่นาเป็นวินอะไร
เอ ดี เอ็ม เอ ดีเอ็ม
นี
ชุดแรกๆเลยนี่
่ มอเตอร์เดียว
นี่ มอเตอร์เดี่ยวเอดี
ลองลองยัง
เอ็ม
ลองยังทดสอบ
ใช้ได้อยู่นะ
เชือกเชือกนี่ก็ใช่นะ เอ ดี เอ็ม
ใช่ใช่
ผมซื้อมาตอนงานลุงชินเนี่ยแหละ
เออแล้วผมตัดแบ่งครึ่งมา
มาทั้งเส้นเลยเนี่ยไปตัดหัวออกหน่อยเดียว
โอ้ แต่ตอนไหนวะเนี่ย
อยากใช้วินจรวดอยากลองใช้แต่ว่ายังต่อไม่เสร็จ
โอ้
ขาดแค่ไอหัวลมสองอันน้องผมมันเอาไป
อันเดียวเธอเอาไปอะ
สอง
ซื้อสองอันเลย
ทะเลาะกันอีกแล้วทะเลาะกันอีกแล้ว แล้วก็เรื่องของเสียงกลับมาแล้วนะ
ก็ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
วันนั้นที่หุบกระหังโหไม่ได้เรื่องเลยโหไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้เลยก็เอฟซี หลายๆคนบอกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่
อืม ไม่ใช่ทรงอีแดงนะ
มันไม่ใช่ทรงอีแดง
อีแดงต้องเสียงอย่างนี้นะ
อีแดงมันต้องแบบ
เสียงขโมยซีนไอ้
อ่า
ลายข้างๆอ่ะ
ดัง ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนอะไรประมาณเนี้ย
<laughs>
แต่กุยไม่ได้กูก็ร้องอย่างนั้นละว้าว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 
จำได้เลยที่แข่งหนองเกสรเนี่ยเป็นสนามแรกมั้งคันเนี้ย
ใช่
เออจริงจริงจริง
สนามแรกที่ว่า
และนี่มันจะกลับไป
อีแดงได้ไปฉายแสงสนามนั้นแหละ
ตอนนั้นพี่วุฒิขับนะ
ตอนนั้นพี่อู๊ดขับตอนนั้นเจ้าของรถยังเป็นพี่อู๊ดอยู่ขับได้ห่วยแตก
เออ แหม
ลอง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 ไปดูใน อี พี เก่าๆของมดเขียวว่า
ถ้าย้อนไปดูรู้สึกพี่เจี๊ยบนี่พี่เจี๊ยบยังเป็นเป็นโฆษกสนามนะฮะ รถอะไรมึงว่ามึงจะไม่ยกเลยเลยคันเร่งเนี่ยโอ้
ไม่ใช่
ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ตอนนั้นน่ะกันเร่งค้าง
ดังกี้ เสียงท่อดังมากเลยรถไม่ไป
เออ
เดี๋ยวมาดูสนามนี้ เจ้าของคนใหม่ ว่าเป็นไง
ใช่
ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้พี่นะ มีคิวงาน เหลือเราสองคน
พี่เขียวก็
เรามาแอบส่องกันดีกว่า
รีวิวเลยดีฝ่ารีวิวรถแข่งไปเลยเนี่ยวันเนี้ย
โหย
อ่ะ
รถแข่งเรียกได้เต็มปากเลยเหรอ
ใช่เพราะมันจะเป็นรถแข่งใช่
นี่มันรถ นี่มันรถบ้านหรือเปล่า
รถบ้านเอาไปแข่ง
<laughs>
ก็สมกับที่จะเรียกว่านักแข่งมือใหม่ดาวรุ่งมือใหม่นะเพราะตอนอีแดงเนี่ยจะ ตั้งแต่สนามหนองเกสรเขาที่แล้วโน่นก็เพิ่งจะสนาม สนามงานวัดนะส่วนใหญ่นะ
ใช
งานพี่กะเลีย่งก็ไปช่วยแล้วก็นี่งานนี้ก็ จะไปช่วยส่วนรุ่นนี้จะไปวิ่งรุ่นดาวรุ่งมือใหม่ก็ขับโดยก็พี่นาเองเลย
อ่า อ่า
พี่นาจะเป็นคนขับเอง
ส่วนเนไปหาข้างหน้า
นี่หาเอาข้างหน้า
อ่า
ที่พี่กะเวนได้ของอีแดงนี่ก็คือเครื่องเดิมแหละแต่ว่ามันมีระบบน้ำมัน เนาะ มีระบบน้ำมัน regulator แล้วก็แบตเตอรี่มือสองใหม่ๆเลย
มือสองใหม่ๆ
อืมมือสองที่สภาพยังใช้งานได้อยู่ก็มาเอามาใช้ก่อนมือสองใหม่ๆเลยไง
<laughs> โหมือสองใหม่ๆอ่า
วินก็ เอ ดี เอ็ม เป็นเชือก
อืม
เส้นเก่าเก่าแล้วเนี่ย
เชือกเราไหม
เชือกเราเอง
<laughs>
เชือกของพี่เขียวที่ใส่ตอน ที่ไปแข่งแปดเซียนซ่อมกันบานนะ
โอ้
ปีแรกๆนู่นเลยอ่ะอืมู
ปีนู้นหน แต่ว่า แต่ว่า
เราซื้อเชือกพร้อมๆกันแล้วก็ต่างคนต่างขาดไป
อ๋อ
พอพี่เขียวก็ขาดตรงนี้เลยไม่ขาดหรอกตัดเอามีดตัดเลยตอนนั้นนะ ตัดตรงคอเนี่ยเสร็จแล้ว
นี่แกแอบเก็บมา
ตอนนั้นโดนพี่วูด
เออ
ก็เนี่ยก็เก็บมาใส่เรียบร้อย
เออ โอ้ เชือกนี้ผ่านศึกสงครามมานักต่อนักแล้วทุกคน มาต่อกันที่
ช่วงล่างก็เดิม ไม่มีอาวุธอะไรเลย
ช่วงล่างคาน
เดิม
เดิมคาริเบียน
ใช่ครับ
อืม
ระบบส่งกำลังก็เดิม
เด
ไม่มีอะไรซิ่งเซิ่งเอาเขาหรอก
ิม เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง ไอ้เดิมเนี่ย <laughs> ขำกันบ้างแหละ
ยางก็สามสิบสอง ดอกหลุดมั่งมีมั่งตามสภาพ
<laughs> เออ
ของที่เป็นรถแข่งมือใหม่
เออ คือที่เดี๋ยวรู้เรื่องนี่คือเดี๋ยวได้เข็นขำกันบ้าง <laughs> สีตามสภาพไม่ต้องอย่าไปว่าเขาเลยเรื่องสีเรื่อง
สีก็ตามสภาพ
body อะแหมของตัวเองอะ
เนี่ยออกมาต้องคอยล้างฉีดโซนงโซนิกอะไรดีเนี่ยเจ้าของไม่ดูแล
แหม ภายในยังเหมือนเดิมไหม
ภายในเหมือนเดิม
อ๋อ ภายในยังเดิม สะอาดกริบ เพิ่มเติม ปลายท่อที่ยื่นออกมานิดนึงที่พี่มดเห็น
ท่อตัวนี้
นี่ปกติเขาจะไม่มีเลยนะ ปลายท่อตรงเนี้ย จะปุ๊บเข้ากับไอ้นั้นเลย
ใช่
นี่ยื่นปลายท่อมาหน่อยนึง
ยืดยืดเสียงอีกหน่อยนึงยืดรอบยืดรอบ
นี่ <laughs> ข้างหลังกระบะ
ขี้โม้จิ๋ว
ยืดรอบก็มีด้วย
เออ
ข้างหลังกระบะก็ยังเป็นหม้อน้ำอะไรนะ
หม้อน้ำหม้อน้ำหม้อน้ำเดิมๆนี่แหละจับมาตะแคงติดข้างหลังวะ
เออหม้อน้ำเดิมอีก
อืมไม่ได้มีนงมีเนียมอะไรกับเขาหรอกเดิมๆนั่นแหละ
<laughs> แต่ว่าเอาไว้หม้อน้ำที่เขาเอาไว้ที่กระบะเนี่ยเขามีข้อดียังไงคะ
ก็เวลาเราลงบ่อลงโคลนขี้เลนไม่ต้องคอยมานั่งฉีดล้างเวลาขี้เลนขี้ดินเข้าไปอุดข้างหน้า
อืม
มันก็จะทำให้รถระบายความร้อนได้ไม่ไม่ดีเท่าที่ควร
อืม
พอย้ายมาไว้ด้านหลังก็โอกาสที่ขี้ดินขี้โคลนจะเข้าปะทะในในตัวคีบของหม้อน้ำเองอ่ะก็น้อยลง
อ๋อเรียกเรียกว่าก็คือถ้ารถแบบลุยๆอะนะเขาก็จะทำแบบนี้อืมแล้วก็สิ่งที่เห็นเลยว่ามันแปลกไปมากๆเลยพี่เขียว
ควรจะไว้ข้างหลัง ครับ
นี่เลยทุกคน นี่ โอ้ งานเขาก็ดูแบบงานสวยนะ ตัดต่ออะไรอะ
เนี่ยคนที่ติดติดตั้งวินจรวดแล้วดูว่าแข็งแรงและใช้งานได้จริงแล้วก็สมบุกสมบันติดตั้งไปแล้วไม่เคยมีปัญหาเลยก็คือติดตั้งโดยพี่ตีท่อไอเสีย
อืม พี่ตีที่ทำถ้อยเสียให้ราฟาเอลตลอดเลยนั้นโอ
ใช่ครับแล้วก็ที่ติดตั้งวินจรวดให้พี่หมอทุกคนก็สังเกตได้วินวินของพี่หมอเองก็จะไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของการใช้งาน
้
จะเป็นเชือกเหน็บเองจะเป็นวินระเบิดเอยจะเป็นอะไรเงี้ยน้อยครั้งมากจนเต็มที่ของมันแล้วหรือระบบเฟืองมีปัญหาจริงๆมันถึงจะเป็น
อืม อืม
เพราะว่าแกติดตั้งเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เข้ารูปแล้วก็การใช้งานก็ พี่แกว่าแกติดตั้งได้ในตำแหน่งที่ที่ที่ดีอะ
อืมแล้วทำไมราฟาเอลเราไม่เอาไปติดบ้าง
ราฟาเอลเราเนี่ยพี่มดแคปมันอยู่ตรงนี้แล้วอะ
อืม
แล้ววินสองมอเตอร์ก็อยู่ตรงเนี้ย
อืม
แล้ววินจรวดจะไปอยู่ตรงไหนได้อะมันไม่มีตำแหน่งแล้วไง
โอ้พื้นที่มันหมด พื้นที่มันหมดสำหรับราฟาเอล
เราต้องต้องยืดต้องยืดกระบะออกมาอีกอะ
โอ้ยมีแต่เขาตัดกันเราจะยืด
ใส่ไม่หมดไง
<laughs> เลยต้องหาพื้นที่เองว่างั้นเถอะ
ครับแล้วก็เนี่ยก็ยังยังไม่ได้ติดตั้ง
อืม
เตรียมไว้แต่ก็ยังไม่ติดตั้งตัวกระบอกลมอะไรนี่มีหมดแต่ว่าขาดตัวจุ๊บลมสองจุ๊บเดี๋ยวพี่เขียวไม่ซื้อมาใช้คืนแกเพราะเอาของแกไปติดแล้ว
อ๋อ เออ อืม ดูแล้ววินจรวดพี่นะ คือทำทรงไว้ก่อนนะ ยังไม่ได้ติดตั้ง
น่าจะต้องไปอย่างนี้แหละ
ไปอย่างนี้เลย อ่า
ใช่เพราะว่าใส่เชือกไว้ไม่ได้ใส่กระบอกลมไม่ได้ใส่วินตัวเพลาปั่นไม่ได้ไม่ได้ใส่ไปเลย
อืม อืม
เพราะใส่ไปก็ต้องถอดออกอยู่ดีเพราะว่าในในรุ่นมือใหม่เขาห้าม
อืม มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
นี่นี่นี่มามาขโมยอะไรวิน
<laughs>
จรวดจวดจวดผมเนี่ย
เจ้ากล้ามปูนี่สักหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้
เขาเขาก็
มาเล็งอยู่มาเล็งอยู่
ไม่ได้
กะว่าจะอุบไม่ให้ใครเห็นนะเนี่ย <laughs> มันยังไม่เสร็จเขาก็ไม่อยากบอกอ่ะเราอะเปิดเผยเลย
นี่นี่มันยังไม่เสร็จ step มันนะ ต่อต่อต่อไปอะ วางวางแผนไว้แล้ว
เอาว่า
คุยคุยกับใครวะจำไม่ได้ละเสี่ยวหรืออู๊ดไม่รู้วะ
คุยหลายคน
เออคุยจัดแต่ไม่ได้ทำ
<laughs>
นี่ขึ้นมานี่แล้วก็ยิงเป็นไอ้นี่ไงโชกโชก
โลโอ
อ๋อ
อ่า
้
อ่า
ใส่เป็นที่เก็บของใช่ไหม
ใช่
โอ้โชคดิ เขาอยากทำ coil over shock แบบเหมือนที่ราฟาเอลใส่อ่ะ
อ๋อ
ก็น่าจะเขาเขาว่าน่าจะเพียงพอสำหรับเขาอีแดงอ่ะ
โอ
เขาอยาก้ได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเขามีโปรเจกต์อยู่
ใน step ต่อต่อไป
ต่อไป
อันอันแสนไกล
โอ้ยดาวพลูโตอ่ะไกลมาก
<laughs>
โปรเจกต์เป็นล้านเงินในกระเป๋านี่นับร้อย <laughs> สไตล์พวกเรานะเป็นอย่างนี้แหละครับฝันชอบคิดชอบอะไร
อ่า
แต่ว่าจะออกมาได้ในแค่ไหนรูปแบบไหนก็รอชมไปเรื่อยๆสนุกอะสนุกมันได้ทำไปเรื่อยไงมันก็สนุก
นี่ อ่า เขาบอกว่าคนเล่นออฟโรดนี่คือแบบ ต้องมีแบบทุนเยอะมาก
มันก็ไม่เชิงนะแต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยมีกินน่ะ <laughs> มันจะมาลงรถหมด
<laughs> ก็ค่อยๆแต่งเติมเอาเท่าที่ได้เนอะสนุกเท่าที่เรามี
เออ คือใช่เดิมๆมันได้แค่ไหนก็แค่นั้นไม่รอดก็วินเอาเหมือนสไตล์เที่ยวเราตั้งแต่ไหนแต่ไรทุกคนก็รู้แล้วอยากแข่งก็แข่ง
อืม อยากแข่งก็แข่ง แพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะ
โอ้โหผลการแข่งขันมันก็แค่ความหวังของทุกคนถามว่ามีถ้วยหนึ่งใบเนี่ย
เออ เออ
ร้อยคนอยากได้หมดแหละแต่ว่าความสามารถของคนจะได้แค่ไหนความสามารถของรถจะได้แค่ไหนอุปกรณ์ที่เราใส่ไปได้แค่ไหน
อะไรได้ยินอะไรช่วยๆแล้ว
อยากได้ถ้วยไหม
ทุกคนอยากได้
เออ
แต่เรา
เออ
แบบร่วมสนุกมึงเข้าใจไหมร่วมสนุกเรารู้ว่ารถเราเนี่ยสู้เขาไม่ได้หรอกแต่ถามว่า
แล้วถ้าสู้ได้ขึ้นมาล่ะเออ
โอ้โห
แม่ง
เกิด
คุยชิบหาย
<laughs>
มันเป็นสไตล์เรา
เออ
ส่วนใหญ่แล้วพี่เขียวว่าคนส่วนใหญ่อะคนขับออฟโรดอะใจมันไปเกินกว่ารถอยู่แล้ว
นี่
ทุกคนแหละ เล่นๆไม่เอาไม่เอาพอลงสนามมาแล้วพี่พี่เขียวเห็นขยี้พังเละเทะทุกคนแหละมันเรียกว่ามัน
ตีนตึงทุกคัน
เออใช่ มันมันมันก็คือความสุขอะทุกคนเนาะมันก็คือความสุขแหละ
เออ อืม
อ่า
เอามาขอขอทดสอบทดสอบนี่ทุกคนทดสอบความยืดยุบว้า
พอไปเลี้ยวลูกโอ้โหเป็นตั้งไกลบ้านเลย
ไปเลี้ยวรถ ไปเลี้ยวรถ
ตายหลุดแล้ว ไม่เอาแรงไม่หน่อยโอ้ยโดนไม่ได้เลยโดนตรงไหนก็หลุด
ไม่ได้คุยโอ้
ใช้โชคอะไรเนาะ
โหกับชกเพื่อน
โชค
มันจะของจองชกคอยหน่อยนะไปชกเพื่อน
โชคพอยเออ โชค
ไม่ได้ทำที่ชกพอยต์ทำที่ชกเพื่อน
ใช่
โอ้สุดยอดเลยพี่เขียวเมื่อกี้เมื่อกี้มันยืดยุบได้อย่างนั้นจริงเลยเหรอ
มันนิ่ม
โอ้
รถ
ดีไหมนิ่มอย่างนี้ดีไหมอ่ะ
เขาเขา ดีดีครับเขาทำแหนบไว้ให้มัน มีระยะการยืดยุบที่ดีไง
โอ้
คือถ้าแข็งเนี่ยการให้ตัวจะไม่ค่อยดีแล้วรถมันจะดีด
อ๋อ
แต่นี้พอนิ่มอย่างเงี้ยก็ ยืดยุบน่าจะดีแต่ถ้ารูดเร็วๆมากในหน้าเป็นห่วงเหมือนกันแหละ
โอ
เราแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปแล้วสาดโค้งเลยเงี้ยเพราะว่ามั้นมันมันมัน
้ โอ ยเกิด เกิด
เกิดแน่นอน
<laughs> เกิดอะไร
เกิดอุบัติเหตุ
<laughs> เกิดอุบัติเหตุแน่นอน โอเค สำหรับวันนี้ก็ได้มาแอบดูอีแดงนะ
ครับ
อืม กันอย่างแบบเต็มๆ คือไม่ได้เห็นมานานมากแล้วในอีแดงอะนะ
ใช่คือถ้าไม่ได้พอไม่ได้เที่ยวไม่ได้เที่ยวป่าใหญ่
จะบอก ในช่องเขาเองช่องเขาเองก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเลยสำหรับอีแดง
เรียกได้ว่าเขากำลังฮอตช่วงเนี้ย
เออกำลังฮอตงานชุมงานชุม
ใช่ไม่ไม่ heat stroke จ้ะ
<laughs>
<laughs> อากาศมันร้อน คืองานเขาเยอะ
อ่า
แล้วตัวตากล้องของอีแดงเองเขาก็ตอนนี้ร้านกาแฟก็ฮอตอยู่อ่าก็เลย
อ๋อไม่มีเวลา
ก็เลยเวลาอัปเดตอีแดงเนี่ยมันน้อยไปหน่อย
อ่าฮะ
ก็เลยเราก็มาตอบสนองความต้องการของมิตรรักแฟนเพลงสักหน่อยนึง
นี
ให้เขาเห็นการพัฒนาของอีแดงว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม
่ <laughs>
ฮะ
เอามาแล้ว
ไม่ใครจะไปไหนก็แล้วแต่อีแดง
ปิดปิด ปิด ปิดกล้องแล้วอืม
อ๋อปิดแล้วโอ้ตายกำลังมันเลย
อ่ะค่ะทุกคนพอดีตอนนี้
เหมือน เหมือนยังไม่ค่อยได้พูดอะไร
เออพูดอะไรมันน้อย
โอ้กำลังมัน
<laughs> พี่มดบอกว่าสั่งปิดกล้อง
โอ้
<laughs> สั่งปิดคลิป
ๆเติมอีกหน่อยได้ไหม
ไม่เราไม่อยากรบกวนพี่น้าเขาลูกค้าเข้า
ไม่ไม่อีแดงอีแดงคือมันจะไม่ไม่ไป step อื่นแล้วนะ
นี่
ถึงมันจะร่ำรวยเงินทองมหาศาลไงก็แล้วแต่มันก็จะอยู่ของมันอย่างเงี้ย
นี่ เพราะว่า เพราะว่า
เมียไม่ให้ทำ
<laughs>
คืออยากจะคงสภาพแบบนี้ไว้
อ่
อ่
เพราะว่าด้วย
า
า
ความที่เป็นอีแดง character เขาคือเป็นรถเล็กๆสไตล์
อ่าคัน
คนตีนคนตีน
นี้
เอ
อ่ะ
อ่า
อ
คือ
ตัวจี๊ด
สปอนเซอร์จะให้โช้คไม่เอา
เอา
สปอนเซอร์จะให้เชือกวินไม่เอา
เอา
สปอนเซอร์จะให้คานใหม่ไม่เอา
เอาเถอะ
<laughs> ก็เอาเลยครับนะทำตามสภาพที่มี
เออ
ใช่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 
โอเค
อ่า
ทำตามกำลังเงินแล้วเราไม่เดือดร้อนครอบครัว
ใช่
นะ
อ่า
ผมจะฝากถึงพวกออฟโรดอ่ะทำแล้วอย่าให้เดือดร้อนครอบครัว
<laughs>
นะ ไอ้แบบสั่ง
เดือดร้อนหู
สั่งสั่งสั่งนู่นมาลงนี่สั่งนี่ไปลงนู่น
เอา เอาอีกแล้วเหรอ
อะไรประมาณนี้นะ
เอาอีกแล้วเหรอ
พี่ๆที่ทำรถใช่ไหม
มึงนั่นแหละ
<laughs> ไม่มีไม่มี
โอเค เอาฝาก ฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านไปเชียร์
อ่า
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดพฤษภา
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดพฤษภา
อืม อืม
เจอกันตัวเป็นๆที่
ต
หนองเกสรีราชบุรี
โอ้ยโอ้ยกับ
มีขนมเอาขนมมามีข้าว
นะ
ดาราหนุ่มท่านหนึ่ง
เอาข้าวมามีน้ำเอาน้ำมาเพราะพวกเราอะไม่มี
ใช่ ใช่
เอ้ย
ว้ายมี
เนาะ
น่าจะฝนช่ำๆด้วยสนุกแน่นอน
อืม แล้วใครอยากร่วมบุญที่แบบเอ้ยไม่ได้แบบมีออฟโรดไปแข่งร่วมบุญ
อ่าไปทำบุญได้ไปทำบุญได้ครับ
แต่ว่าเอ้ยอยากทำบุญ อ่า ก็ทำบุญร่วมกับพวกเราได้นะ
ครับ
ในวันนั้น
ใช่ใช่
ใช่
อ่าห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ย
หรือถ้าไม่สะดวกมา ไม่สะดวกมาหรือยังไงก็สนับสนุนในเรื่องของค่าสมัครพวกเรา
ตี
ใช่ไหมไม่ต้องไม่ต้องทำบุญกันครับ
ไม่ดีนะไม่ไม่ไม่ดีไม่ดี
<laughs>
ไปโอนเข้าเลขที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ธนาคาร
ธนาคารพี่ก็ได้
<laughs>
รีบจบดีกว่า
จะไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ยโอเค
รีบจบดีกว่าพี่มดพยายาม <laughs> โอเค
โอเคโอเค แล้วพบกัน ราชบุรี
อ่า
งานเพื่อนกัน หนองเกสร
ครับ
อืม
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด พี่จะไปตั้งแต่สิบแปดเลย
<laughs> โอ้ ย
อืมสิบเก้าสิบเก้า
แปดมึง อ่าสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดนะโอเคแล้ว
ครับ
เออ
พบกันพบกับผู้พี่ๆตัวเป็นๆแล้วความฮา
เออ นี่ นี่ทำเหมือนแบบ
พี่ไม่เก่งหรอกแต่พี่ฮา
ทำเหมือนแบบดาราพวกกับพี่ๆตัวเป็นๆ
คล้ายๆแล้วตอนนี้คล้ายๆแล้ว
<laughs> เอออ่ะอ่ะอ่ะโอเค
อ่าโอเคครับ
ให้เขาคนหนึ่ง
โอเคครับสวัสดีครับ
ลาไปเลยครับสวัสดีครับ
ทุกคนพี่มดแค่บอกว่าขอภาพหน้าปกแล้วดูสองคนนี้
พอแล้วมั้งใจคอมจะไม่ค่อยดี
อยากได้ที่เท่าไหร่ต้องยกมือ บอก เออเออ <laughs> อะไรนะ <laughs> เอาดีๆเอาดีๆ เอาที่เท่าไหร่โอ้โห ยกสูงเกินกล้องมองไม่เห็นเอาที่สี่อะไรนะ สี่หนึ่งแล้วเขียวอะไรอ่ะ
สิบสี่ไง
<laughs>
เดี๋ยวต้องมีสมัครเพิ่มอีก
เอาสุดโลโลเลยแล้ว เอาแล้วไหมเอาจริงๆตั้งใจ เอออย่าสูงเกิน โอเค
ที่หนึ่ง
เอาที่หนึ่งสิ เอาที่หนึ่งไม่ได้ไม่ได้เราต้องเอาที่หนึ่ง ที่หนึ่งเออโอเค